อ่าสวัสดีจ้าน้องๆทุกคน มาเรียนรู้คณิตศาสตร์แล้วก็รับแรงบันดาลใจไป มาเรียนรู้คณิตศาสตร์แล้วก็ รับกำลังใจแรง เขาเรียกว่าอะไรอะแรงฮึดสู้แรงฮึดสู้ เหมือนเดิมนะเข้ามาก็แชร์ให้ด้วยพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดที่เราดูเข้ามา วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดที่เราอยู่ด้วยกัน ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องสำคัญเราจะทำมันทุกวัน แล้วเราจะทำมันเป็นเรื่องแรก ดังนั้นสอนพวกเราทุกคน พี่แป้งก็ทำมันทุกวันแล้วก็สอนเราเป็นเรื่องแรกอย่างแรก โชคดีหวัดดีจ้ามาใครเข้ามาแล้ว ทักหวัดดีพี่แป้งเลย เราพูดเกินรอเพื่อน ถ้าคุณกล้าลงทุนกับตัวเองทั้งเงินทั้งเวลา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาตัวเอง ชีวิตคุณจะดีกว่านี้แน่นอน เราต้องกล้าลงทุนกับตัวเองนะจะทำอะไรก็ตามเริ่มที่ตัวเอง ทุกอย่างเลย เริ่มที่ความคิดของเรา เริ่มที่การเสียสละของเรา เสียสละอย่างแรกคือเวลา ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินอย่างเดียว เขาบอกว่าเริ่มต้นตอนไหนก็ได้ เมื่อเราคิดได้ให้รีบเริ่มเริ่มต้นเลย อย่าไปหาข้ออ้างอย่าไปบอกไม่มีเงินอย่าไปบอกไม่มีเวลา สิ่งแรกที่เราจะทำได้ง่ายๆคือเวลา เวลาอย่างตอนเนี้ยพี่แป้งสอนฟรี โครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการสอนฟรีทุกวัน ดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะลงทุนกับตัวเองคือเวลา จงลงทุนกับเวลามาเรื่องเงินค่อยว่ากันเรื่องเงินค่อยว่ากันพี่แป้งบอกแล้วนะพี่แป้งมีคอร์สที่เก็บตังค์ด้วยนะมีคอร์สที่เก็บตังค์แต่ถ้ามาเรียนฟรีกับพี่แป้งทุกวันแล้วหยอดกระปุกวันละสิบบาท แล้วถ้าครบสองร้อยเมื่อไหร่ค่อยไปสมัครคอร์ส เอาแบบว่าไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลยถ้าเราอยากเรียนนะอยากเรียนอยากเปลี่ยนชีวิตอยากลงทุนกับตัวเองสิบบาท สิบบาท วันหนึ่งสิบบาทครบสองร้อยค่อยเรียนเพราะพี่แป้งสอนตลอดอยู่แล้วสอนตลอดอยู่แล้วโอเคไหมอ่ะไปต่อ อันนี้เมื่อกี้นี่คือให้แนวคิด อย่าไปคิดเรื่องเงินอย่างเดียว คิดเรื่องเวลาก่อน เข้ามาเรียนฟรีทุกวันให้ได้ เข้ามาเรียนฟรีทุกวันให้ได้ เออเออวันนี้พี่แป้งจะบอก การนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาต้องเตรียมกัน เพราะเดี๋ยวคอร์สใกล้เปิดแล้ว ใกล้เริ่มเรียนแล้วคอร์ส อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อน อ่ะ ใครเข้ามาก็พิมพ์ชื่อเล่น แล้วก็จังหวัดสวัสดีพี่แป้งเข้ามาได้เลยนะ อ่ะ ข้อห้าสมยศสอบได้ แปดข้อแรกเฉลี่ย แปดสิบห้าคะแนน แล้วสอบได้เก้าข้อแรก เฉลี่ยได้แปดสิบเอ็ดคะแนน ถามว่าคะแนนข้อที่เก้ากี่คะแนน อ่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์การหาค่าเฉลี่ยธรรมดาเลย หาค่าเฉลี่ยธรรมดาเลย เขาบอกว่าแปดข้อแรก แล้วนี่เก้าข้อแรก นั่นหมายถึงว่าเราหาแปดข้อแรกก่อน พอเก้าข้อแรกเนี่ยคือเพิ่มมาหนึ่งข้อ แล้วตัวที่เขาถามก็ถามข้อที่มันเพิ่มมานี่แหละ ข้อที่เก้า คือครั้งแรกมันเป็นแปดข้อ แล้วเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อก็เป็นเก้าข้อ ถูกไหมอ่ะ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเกิดจากอะไร ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวม อ่า ค่าเฉลี่ยมันจะเกิดจากผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ผลรวมของข้อมูล ผลรวมของข้อมูล ส่วนด้วยจำนวนของข้อมูล อ่ะ ดังนั้นเราเขาต้องการทราบข้อที่เก้า เขาให้แปดข้อแรกมาแล้ว แล้วก็ให้ค่าเฉลี่ยเก้าข้อมาด้วย ดังนั้นทำอันแรกก่อน แปดข้อแรก แปดข้อแรกเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ แทนค่าลงไปเลย ค่าเฉลี่ยแปดสิบห้าอ่ะ ผลรวม รู้ยังผลรวม ผลรวมยังไม่รู้ ก็เขียนไว้ผลรวม จำนวนข้อมูลรู้ยัง รู้แล้วก็แปดข้อไง แปดข้อก็คือจำนวนข้อมูล อ่ะ ดังนั้นเราต้องการทราบผลรวม ถูกไหม ทราบผลรวม เราก็ย้ายแปดเนี่ย แปดมันอยู่หาร หารผลรวมมาฝั่งนี้มันก็จะเป็นคูณ แปดสิบห้าคูณแปด เท่ากับผลรวม อ่า แปดสิบห้าคูณแปดเท่ากับผลรวม แปดห้าสี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปดแปดหกสิบสี่ กับอีกสี่เป็นหกสิบแปด เท่ากับผลรวม อ่า อันนี้ผลรวมของแปดข้อ แปดข้อ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า อ่ามีข้อสอบอยู่เก้าข้อถูกไหมเขาอยากรู้ว่าข้อที่เก้าเนี่ย ข้อที่เก้านี่มีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นข้อที่เก้าเขาบอกมายังเขาบอกค่าเฉลี่ยมาแต่เขาไม่ได้บอกผลรวมมา เราก็หาผลรวมของเก้า เก้าจำนวนเก้าข้อ อ่ะเหมือนเดิมค่าเฉลี่ยเขาให้มาคือแปดสิบเอ็ด ผลรวมรู้ยัง ผลรวมยังไม่รู้จำนวนข้อมูลรู้ยังรู้แล้วเก้าไง เขาบอกเก้าข้อเสร็จแล้วหาผลรวมเหมือนกัน ก็เอาแปดสิบเอ็ดคูณกับเก้า เท่ากับผลรวมนะ เก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าแปดเจ็ดสิบสองเท่ากับผลรวมนะผลรวม อันนี้ผลรวมเก้าข้อผลรวมแปดข้อคือหกร้อยแปดสิบ แล้วผลรวมเก้าข้อ คือเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าแล้วโจทย์ต้องการทราบอะไร โจทย์ต้องการว่าข้อที่เก้าเนี่ย อ่าเท่าไหร่ ข้อที่เก้าเนี่ย อ่าข้อที่เก้าเนี่ยได้กี่คะแนนได้กี่คะแนนเนี่ยข้อที่เก้าดังนั้นอันแรกแปดข้อแรกได้หกแปดศูนย์ เก้าข้อแรกได้เจ็ดสองเก้าอ่ะ อันนี้แปดอันนี้เก้าเพิ่มมาหนึ่งข้อดังนั้นข้อที่เพิ่มมาหนึ่งข้อก็เกิดจากจำนวนผลรวมทั้งหมดของเก้าข้อเนี่ยลบแปดข้อออก ได้เก้า สิบสองเอาออกแปดเหลือสี่ อ่ะหกเหลือศูนย์อ่ะ สี่สิบเก้า เท่ากับข้อที่เก้าเป็นสี่สิบเก้าคะแนนมีในตัวเลือกไหมมีเราก็ตอบเลย สี่สิบเก้าคะแนนอ่ามีในตัวเลือกนะโอเคไหมอ่ะหนึ่งข้อหนึ่งข้อพี่แป้งสวัสดีทุกๆคนนะที่เข้ามาเรียนกับพี่แป้งใครเข้ามาเรียนคือเข้ามาให้กำลังใจพี่พี่จะได้มีกำลังใจสอนต่อไปมีคนอยากมาเรียนกับเราอ่าได้ความรู้คณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นพิมพ์เข้ามา ได้ความรู้คณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นพิมพ์เข้ามาอ่าโอเค ไปต่อ หลักสูตรการสอบกพ หลักสูตรการสอบกพ พูดอยู่ตลอดแต่ก็มีคนถามอยู่ตลอด ถามอยู่ตลอดพี่แป้งบอกแล้วว่า ถ้าเรายังมองภาพไม่ออก มองภาพการสอบกพไม่ออก เรายังไม่รู้ว่ากพออก ข้อสอบเรื่องอะไรพี่แป้งแนะนำให้สั่งซื้อหนังสือเตรียมสอบกพไปหนึ่งเล่ม สั่งซื้อหนังสือเตรียมสอบกพไปหนึ่งเล่มตอนนี้ใน Shopee มันลดราคาอยู่ ในนั้นน่ะมันจะมีสารบัญบอกเลยว่ากพออกอะไรบ้างกพออกอะไรบ้างนั้นเราจะมองภาพออกมองภาพออกอ่ะ คณิตศาสตร์อนุกรม โอเปเรตอุปมาอุปไมยเงื่อนไขภาษา คณิตศาสตร์ทั่วไป ตาราง เงื่อนไขสัญลักษณ์อ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นหลักสูตรใหม่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีสดมกับตรรกศาสตร์ด้วย เมื่อก่อนเนี่ยคือแค่เริ่มปีหกสามเองนะ ดังนั้นสดมกับตรรกศาสตร์ ควรอ่าน ควรอ่านและในหนังสือเตรียมสอบกพของพี่แป้งก็มี ควรอ่านไว้ เพราะยังไม่รู้ว่าเขาจะกลับเอามาออกข้อสอบอีกไหม หรือจะโผล่มาไหมก็ไม่รู้ เหมือนคณิตศาสตร์ทั่วไปนั่นแหละ เขาจะเอาเรื่องไหนมาออกข้อสอบเราก็ยังไม่รู้ เหมือนพี่แป้งบอกเราจะไปยึดติดเดิมๆก็ไม่ได้ ยึดติดเดิมๆก็ไม่ได้ แต่การออกข้อสอบของสำนักงานกพเนี่ย เป็นหน่วยงานที่เป๊ะเวอร์ เป๊ะเวอร์ คือออกข้อสอบเขาออก pattern ไหน pattern นั้น เป็นหน่วยงานที่เตรียมสอบง่ายที่สุด เตรียมสอบง่ายที่สุด เพราะรู้ว่ามันจะออกเรื่องอะไร รู้ว่ามันจะออกอนุกรม รู้ว่ามันจะออกโอเปเรตนะแล้วสองปี ปีหกสามหกสี่ไม่มีสดมแล้วก็ไม่มีตรรกศาสตร์ แต่มันเพิ่งแค่สองปีเองหกสามแล้วก็หกสี่สองปีเอง พี่แป้งยังไม่อยากให้ทิ้ง ยังไม่อยากให้ทิ้ง อ่านให้มันรู้ว่าสดมอ่ะเขาทำข้อสอบแบบไหน เป็นข้อสอบลักษณะไหน ตรรกศาสตร์เป็นข้อสอบลักษณะไหนทำแบบไหน อย่างน้อยเราเข้าไปเห็นโจทย์ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ นี่ข้อสอบสดมนะ เขาทำกันแบบนี้ เปรียบเทียบสดมกสดมขอ อ๋อ ตรรกศาสตร์นะ เขาทำกันแบบนี้ ถ้าเผื่อมันหลงออกข้อสอบมา นึกออกไหม แต่ปีหกสามหกสี่ที่เราสอบเพื่อนๆเราไปสอบมา มีอยู่เจ็ดเรื่องในส่วนของคณิตศาสตร์ แล้วภาษาไทยเขาก็ยุบออกเยอะ เหลือแค่เรียงลำดับข้อความ บทความสั้น บทความยาว บทความยาว แต่มันก็เพิ่งเปลี่ยนไปสองปีเหมือนพี่แป้งบอก เราอ่านไว้เลย อันไหนที่มันเคยออกข้อสอบ อ่านเตรียมไว้ ภาษาอังกฤษยังคงเดิม ยังคงเดิม ออกสนทนา คำศัพท์ สำนวน โครงสร้างประโยค แล้วก็อ่านจับใจความ อ่านจับใจความเนี่ยสิบข้อ สิบข้อ และหลายคนกังวลเรื่องคณิต เอ้ย เรื่องอังกฤษ เรื่องอังกฤษเราไม่ต้องกังวล เรามีหนังสือ เรามีหนังสือเตรียมสอบกพอยู่กี่เล่ม ให้เราฝึกโจทย์ ฝึกแนวข้อสอบในหนังสือเตรียมสอบกพนั่นแหละ อ่านโจทย์ โจทย์ไหนที่เราอ่าน ศัพท์ไหนที่เราไม่รู้เรื่อง จดคำศัพท์ จดคำศัพท์จาก จากข้อสอบนั่นแหละ จดคำศัพท์จากข้อสอบข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม เรามีหนังสือกี่เล่มล่ะ ทุกคนมีหนังสือมากกว่าสองเล่มอยู่แล้ว ถูกไหมอ่ะเรามีหนังสือสองเล่มสามเล่ม เล่มนี้มีอังกฤษอยู่ห้าสิบข้อ เล่มนี้มีอังกฤษอยู่สามสิบข้อ เล่มนี้มีอังกฤษอยู่ห้าสิบข้อ เราได้ร้อยสามสิบข้อแล้ว ในร้อยสามสิบข้อมีคำศัพท์ไหน มีคำศัพท์ไหนที่เราอ่านไม่ออกแปลไม่ได้ จดออกมา จดออกมาท่องมาทำความเข้าใจ แล้วต้องฝึกทำโจทย์ร้อยห้าสิบข้อเนี่ย อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ให้เราอ่านโจทย์รู้เรื่องแล้วตอบได้โดยที่ไม่ผิดเลย แค่นี้เราก็จะสามารถทำคะแนนในภาษาอังกฤษได้แล้ว ภาษาอังกฤษเกณฑ์การผ่านคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ข้อเราต้องทำได้ สิบสาม ข้อ สิบสาม ข้อจะไม่ได้เชียวหรือ ถ้าเราฝึกทำโจทย์จนไม่ผิดเลย แล้วก็เอาคำศัพท์มาท่อง คำศัพท์มาท่อง อันไหนที่เรายังไม่มั่นใจเรายังไม่ได้ แสดงว่าเราพยายามยังไม่มากพอ เราอย่ามาพูดแค่ว่า อันนั้นหนูก็ไม่เก่ง อันนี้หนูก็ไม่ได้ อันนี้หนูก็ไม่มีพื้นฐาน อันนี้หนูก็ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องไปทำให้รู้เรื่อง นึกออกไหม ไปอ่าน เรารู้ตัวเราอยู่แล้ว รู้จักตัวเองดีที่สุด เรารู้ตัวเราอยู่แล้ว พี่แป้งเคยยกตัวอย่าง พี่แป้งก็ไม่เก่งคณิต เอ่อ ไม่เก่งอังกฤษนะ พี่แป้งอ่านข้อสอบเนี่ย ตอนสอบรามอ่ะ พี่แป้งจดแม้กระทั่ง is is แปลว่าอะไร are แปลว่าอะไร พี่แป้งจดขนาดนั้นน่ะ is แปลว่าเป็นอยู่คือ are แปลว่าอะไร พี่แป้งจดแม้ขนาดนั้นน่ะ have has จดหมดเลย จดคำแปลออกมาหมดเลย จดออกมาแล้วก็ออกมาท่อง แล้วฝึกทำโจทย์ อ่านโจทย์จนอ่านโจทย์รู้เรื่องตอบได้อ่ะ อ่านโจทย์รู้เรื่องตอบได้ โจทย์ที่เรามีอยู่นั่นแหละ ซ้ำๆ ดังนั้นเราไม่ต้องไปบอกว่า แล้วหนูจะไปเริ่มจากตรงไหน หนูจะไปเอาคำศัพท์จากตรงไหน มาท่อง เริ่มจากหนังสือที่มีอยู่ในมือ หนังสือที่มีอยู่ในมือ หนังสือพี่แป้งเชื่อว่าทุกคนมีมากกว่าหนึ่งหรือสองเล่ม แต่มันจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ถ้าเราอ่าน ถ้าเราไม่อ่าน จะมีหนังสืออยู่กี่เล่มในมือ ถ้าไม่อ่านก็ไม่มีประโยชน์ใดๆเลย แล้วการอ่านหนังสือต้องอ่านแบบมีคุณภาพ อ่านแบบเปิดใจ อ่านแบบเข้าใจ อ๋อ โน่นนี่นั่น ก็เหมือนพี่แป้งบอกอะฝึกทำโจทย์จนไม่ผิดเลย ข้อสอบกฎหมายเหมือนกัน ข้อสอบกฎหมายเหมือนกัน อ่านฉบับเต็ม อ่านสรุป แล้วก็ฝึกทำข้อสอบ แล้วต้องทำข้อสอบจนไม่ผิดเลย ไม่ผิดเลย แล้วเมื่อเรามีเวลา เราก็เอามาเทียบว่าข้อสอบแต่ละข้อเนี่ย มันออกจากมาตราไหน ออกจากส่วนไหนของกฎหมายฉบับเต็ม นั่นน่ะ เราจะเข้าใจกฎหมายมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น กฎหมายเกณฑ์การผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ข้อก็ประมาณ สิบห้า ข้อ สิบห้าข้อผ่านยังไงก็ผ่านยังไงก็ผ่านเราอย่าเพิ่งไปปิดกั้นเราอย่าเพิ่งไปปิดกั้นโอ้กฎหมายเยอะหนูอ่านไม่รู้เรื่องหรอกหนูทำยังไม่ได้ยังไม่ได้ลองทำยังไม่ลองทำยังไม่รู้ยังไม่รู้เขาบอกว่าจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง แล้วจงภาคเพียรอดทน อดทนเรียนรู้เพื่อที่จะให้เราสำเร็จเพื่อให้เราสำเร็จเนี่ยถ้าเรามองมองออกแบบเนี้ยมองออกแบบเนี้ยสูตรออกอะไรบ้างกอพอ ทีเนี้ยพอตอนเราอ่านหนังสือเราเข้าใจเรื่องไหน เราเข้าใจเรื่องไหนให้เราเรียง เรียงลำดับความเข้าใจเรียงลำดับความเข้าใจ เวลาเราทำข้อสอบให้เราทำเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกเรื่องแรกนะเราอย่าเพิ่งไปคิดถึงช็อตว่าจะเอายังไง จะเอายังไงกอพอจะออก จะสอบตอนไหนจะจัดสอบแบบออนไลน์ไหมหรือจะจัดสอบนะอย่างข้าการท้องถิ่นข่าวก็มาหนาหูแล้วจะสอบสิ้นเดือนนี้แหละจะสอบตุลานี่แหละสิ้นปีนี่แหละจะสอบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเดี๋ยวพี่แป้งแจ้งถ้าเขาประกาศวันสอบออกมาเป็น ถ้าเขาออกมาประกาศออกมาอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ที่แน่นอนคือเราอ่านจบหรือยัง เราอ่านจบหรือยังเราอ่านจบหรือยังเราพร้อมสอบหรือยังแค่นั้น เพราะฉะนั้นหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยพี่แป้งบอกว่าอีกนานกว่าจะได้สอบอ่านหนังสือไว้เยอะๆอ่าไม่ต้องรีบไม่รีบได้ไงก็พี่แป้งสอนพวกเราทุกวันเนี่ย ถ้าพี่แป้งบอกว่าอีกสองสามปีสอบไม่ต้องรีบพี่แป้งก็ไม่สอนสิไม่ต้องเตรียมตัวสิ แต่ความหมายของพี่แป้งคือคุณต้องพร้อมแล้วตอนนี้พี่แป้งสอนคุณมายี่สิบแปดวันแล้วพาคุณอ่านหนังสือ ไม่ได้บอกให้เลิกอ่าน ไม่ได้บอกให้เลิกอ่านไม่ได้บอกให้นิ่งนอนใจแต่บอกว่าคุณต้องพร้อมสอบเมื่อไหร่คุณต้องพร้อมสอบเมื่อไหร่คุณต้องพร้อมโอเคไหมอ่าแล้วเนี่ย อ่ากี่นาทีแล้ว <laughs> ทุกที อันนี้ อันนี้ยืมเพื่อนมานะ เพื่อนเรียนรามเพื่อนเรียนรามแล้ว รามเนี่ยเขาจัดสอบ รามเขาจัดสอบแบบออนไลน์ ตอนนี้น่าจะเป็นออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่แป้งเคยพูดไว้ว่าถ้ามหาวิทยาลัยสามารถ สอบออนไลน์ได้ ข้าราชการก็ไม่แน่เพราะว่าข้าการก็ต้องให้มหาวิทยาลัยจัดสอบอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นเราอาจจะได้สอบแบบนั่งโต๊ะหรือสอบออนไลน์ก็ได้อะตรงนี้พี่แป้งเอามาให้เราดูเป็นแนวทางเตรียมตัวไว้เขาสอบกันที่ไหนใน Google Form อันนี้คือข้อความที่อาจารย์ชี้แจงเพื่อนนะตอนสอบนะ ทำใน Google Form ให้เวลาสองชั่วโมงสามสิบนาทีไม่เกี่ยวกับเวลาการสอบกพนะพี่แป้งบอกไปแล้วเมื่อกี้ใช้เวลาสามชั่วโมงสอบกพ แต่อันนี้คือยกตัวอย่าง การทำข้อสอบในรามตอนนี้ตอนนี้ข้อสอบเนี่ยอาจารย์จะโพสต์ข้อสอบทีเดียวเลยหนึ่งร้อยข้อ หนึ่งร้อยข้อโพสต์เข้าไปปุ๊บเราก็นั่งทำข้อสอบ นั่งทำข้อสอบเสร็จแล้วเราต้องส่งข้อสอบให้ทันเวลา ถ้าเราไม่ส่งข้อสอบเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมส่งข้อสอบ หากเรา หากเราไม่ส่งข้อสอบเนี่ยเขาก็จะไม่ตรวจให้เราเขาก็จะไม่ตรวจให้เราตรงนี้เป็นคำชี้แจง เขาบอกว่าให้ใช้เน็ต ที่แรงแล้วก็เสถียร อ่ะระวังในมือถือนี่ไงมือถือเนี่ยสำนักงานกพก็พูดตลอด อัปโหลดรูปอย่าใช้มือถือควรใช้ อ่าคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เพื่อจะไม่ได้ผิดพลาดและหลายคนพยายามโหลดจนปิดการโหลดไปพยายามโหลดจนปิดการโหลดไปโหลดรูปไม่ทันพอพี่แป้งถามว่าใช้อะไรโหลดมือถือเอาทำไมไม่ใช้คอมเขาก็แนะนำดังนั้นตอนนี้ สถานการณ์โควิดบางคนไม่มีคอม ไม่มีคอมแล้วฉันจะสอบวิธีไหนเพราะว่ามือถือสัญญาณอาจหายขณะทำข้อสอบและไม่สามารถส่งข้อสอบได้ แล้วหากส่งข้อสอบไม่ทันเขาให้เราเป็นคนรับผิดชอบเองรับผิดชอบเองดังนั้น เราจะต้อง เราจะต้องอะไร เราจะต้องมีเครื่องมือเตรียมพร้อมไว้สำหรับสอบถ้ามีการสอบออนไลน์จริงๆ คือถ้ามือถือก็ต้อง อ่า Wi-Fi ในมือถือไม่น่าจะได้ถ้ามือถือก็ต้อง Wi-Fi บ้าน Wi-Fi บ้านเราต้องเตรียมการไว้ Wi-Fi บ้านก็มีนะอ่าแล้วใครมีคอมหรือใครพอจะหยิบยืมคอมใครได้วันสอบก็ต้องยืมมายืมมาอันนี้คือบอกช่องทางไว้บอกช่องทางไว้เพราะว่า ยอดคนติดเชื้อยังหลักหมื่น ยอดคนตายสองร้อยกว่า ต่อวัน ต่อวัน หน่วยงานราชการไม่มีทางที่จะเสี่ยง ไม่มีทางที่จะเสี่ยงให้ประชาชนมารวมตัวกัน แล้วให้เกิดการติดเชื้อ โดยที่หน่วยงานนั้นเป็นต้นเหตุแน่นอนแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเพราะหน่วยงานราชการเป็นหน่วยงานที่ต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนดูแลความปลอดภัยของประชาชนจะไม่มีหน่วยงานไหนที่อยู่ดีๆคนยังติดเชื้อเป็นหมื่นเรียกเรามาสอบรวมกัน อ่าห้าแสนหกแสนคนเนี่ย มันยากมันยากนี่คือวิเคราะห์ตามความเป็นจริง แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าโอ้โห ถ้าจะรอให้คนลดกว่าจะได้สอบเขากลับมาสอบออนไลน์ล่ะเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องทำยังไงดังนั้นเราก็ต้องฝึกบางคนไม่รู้เทคโนโลยีไม่รู้เทคโนโลยีก็ลองไปดูซิทำข้อสอบผ่าน Google คอม เนี่ยเขาทำยังไงเขาทำยังไงซึ่งที่จริงทำข้อสอบก็ไม่ยากนะมันสำคัญอยู่ที่ว่าเน็ตเราจะแรงไหมเราส่งทันเวลาไหมแล้วก็ อ่ามันเป็นการสอบครั้งแรกเขาโพสต์ข้อสอบมาในหนึ่งร้อยข้อเนี่ยเราจะทำข้ามไปข้ามมาไหมเราจะทำทันเวลาไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดคือสิ่งที่เราต้องคิดนะโอเคไหมโอเคไหม เพิ่งมาตามครับ <coughs> ฝากแนะนำด้วยนะครับโอ้พี่แป้งแนะนำตลอดแหละ <laughs> แนะนำตลอดแหละไปดูไอ้อะไรนะวิดีโอเก่าๆวิเคราะห์ข้อสอบวิเคราะห์ หลักสูตรก็วิเคราะห์เป็นสิบสิบรอบนะอ่านี่ไม่ได้บ่นนะให้ตามดูวิดีโอเก่าแล้วถ้าอยากดูวิดีโอแบบต่อเนื่องไม่สะดุดเลยก็ใน YouTube ถ้าเป็นที่พี่แป้งสอนพี่แป้งจะโหลดขึ้นไว้หมดเลยไปไล่ดูได้เลยมีอยู่สามร้อยกว่าวิดีโอ <laughs> สามร้อยวิดีโอมีทั้งแนะนำหลักสูตรการสอบกพ หลักสูตรการสอบท้องถิ่นพี่แป้งก็แนะนำไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา หลักสูตรการสอบท้องถิ่นภาคกมามามาแนะนำอีกแต่แนะนำไปหลายรอบแล้วแหละนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกัน จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองว่าเป็นข้าการได้แล้วลงมือทำให้มันสำเร็จ ก่อนจากกันนะอ้าวพี่แป้งว่าจะบอกลูกศิษย์ อ่ะ พิมพ์คำนี้เข้ามาพิมพ์คำนี้เข้ามาใครที่สมัครรุ่นห้าไว้ใครที่สมัครรุ่นห้าไว้ให้ฝึกนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาอ่ะวันนี้พูดสั้นๆก็คือ โครงการพาน้องอ่านหกโมงสิบนาที หกโมงสิบนาที พาน้องอ่าน สอนฟรีสอนฟรีพี่แป้งอยากให้ทุกคนนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาอย่างน้อยนอนตื่นสักตีห้า นอนตื่นตีห้าอ่านหนังสือหนึ่งชั่วโมงแล้วเข้ามาเรียนกับพี่แป้ง ตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลาอ่ะถ้าเรานอนตีตื่นตีห้าเรานอนสักห้าทุ่ม สักห้าทุ่มอ่ะให้นอนสักหกชั่วโมงหกชั่วโมงแล้วเข้ามาเรียนให้ได้ทุกวัน อย่าบอกว่าจะมารอดูย้อนหลังโน่นนี่นั่นให้บริหารจัดการเวลาให้เข้าเรียนได้ทุกวันเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเราต้องทำก่อนอย่างน้อยเราได้อ่านหนังสือรองท้องแล้วแล้วเราค่อยไปทำงานค่อยไปทำงานแล้วทีนี้รุ่นห้า รุ่นห้าเริ่ม ห้าตอคอ สอนตีห้า พี่แป้งสอนตีห้าแล้วพี่แป้งจะปลุกตีสี่ครึ่ง ดังนั้นใกล้จะถึงวันสอบไอ้ใกล้จะถึงวันเรียนแล้วให้เราฝึกนอน ฝึกนอนใครตอนนี้นอนตีห้า นอนตื่นตีห้าก็ให้เถิบขึ้นมา เถิบขึ้นมาใครนอนตื่นหกโมงก็ให้เถิบมาตีห้าก่อนได้ตีห้าแล้วค่อยมาตีสี่ครึ่งค่อยมาตีสี่ครึ่งแล้วควรตื่นตีสี่ด้วย ควรตื่นตีสี่แล้วตีสี่ครึ่งเนี่ยพี่แป้ง ปลุก โพสต์ปลุกเข้าไปในกลุ่มแล้วก็ในไลน์กลุ่มมีไลน์กลุ่มให้มีไลน์กลุ่มให้เสร็จแล้วตีห้าถึงหกโมงเช้าเราเรียนอ่ะเรียนตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเรียนต่อตรงนี้ดังนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มในกลุ่มควรไปฝึกการนอน เพราะพี่แป้งบอกแล้วถ้าเข้ากลุ่มคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะแต่คุณต้องทำให้ได้คุณต้องตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลาแล้วคุณต้องเข้าเรียนทุกวันให้ได้ดังนั้นตรงนี้ฝากลูกศิษย์ฝากลูกศิษย์ใครที่สมัครเข้าไปแล้วให้ไปเตรียมตัวแล้วใครอยากเข้าตอนนี้ก็ยังทันอยู่พี่แป้งจะปิดรับสี่ตอคอ ก็คือถ้าเปิดเรียนจะไม่รับระหว่างรุ่น คอยไปเรียนรุ่นใหม่แต่ถ้าใครจะเรียนในรุ่นนี้ต้องสมัครให้ทันภายในสี่ตอคอจะสมัครก็ inbox ไปได้เลย inbox ไปได้เลยนะค่าสมัครก็สองร้อยบาทแต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่มีเงินก็ให้เก็บวันละสิบบาท มาเรียนมาเรียนสอนฟรีแล้วก็หยอดกระปุกวันละสิบบาทครบสองร้อยเมื่อไหร่ค่อยสมัครเพราะพี่แป้งสอนทุก อ่าสอนไปตลอดอยู่แล้วทุกเดือนเดือนละรุ่นเดือนละรุ่นนะโอเคไหมอ่าพิมพ์เข้ามากันยังโอเคทุกคนพิมพ์เข้ามาหมดแล้ววันนี้ก็พี่แป้งเชื่อมั่นและศรัทธาในน้องๆทุกคน แล้วพี่แป้งยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่โครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการสอนฟรีทุกวันหกโมงสิบนาทีให้เราเอาแค่เวลาแล้วก็หัวใจเข้ามาแลก เรามุ่งมั่นเพียงพอหรือเปล่าเราทุ่มเทพยายามเต็มที่หรือเปล่าถ้าเราพร้อมเราจะสอบผ่านโดยการเข้ามาอ่านหนังสือกับพี่แป้งทุกวันตั้งเวลานอนเวลาตื่นตั้งเวลานอนเวลาตื่นสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ